กันหนักมากๆตอนนี้ก็คือสี่ทุ่มครึ่งแล้ว <c oughs> เรานอนเช้ากันทุกวันเช่นเคย <c oughs> ใช่คือจริงๆเพราะว่าพอเราแบบไม่ได้พยายามจะปรับด้วยวะใช่ <c oughs> เรานอนแบบทุกคนป่นกันหมดแล้วอะแบบคุยกับคนที่ตื่นมาแล้วอะแล้วเราก็หลับเวลาทุกคนที่เขาใช้ชีวิตกันระวางวันแล้วก็ตื่น <c oughs> ตอนเย็นๆแต่ว่าเราแบบกินข้าวเลยเรียบร้อยแล้วนะคะผมลุก่ะก็พี่เรามีแผนจะทำอะไรพอไหมไม่มีแผนใช้ชีวิตค เรากิดจะทำกัดจะทำอ่อปก u ูทู e นะคะแบบคลิปของพวกเราแต่ว่าก็ยังแบบไม่มีแบบแพลนในหัวแน่ฉันแบบจะทำเป็นแบบไหนก็รอดเดี๋ยวไปดูกันคนนี้เอาอะไรหนึ่งเนี่ยเ้น่ารักอ่ะใส่อะไรเพิ่อมอีกดีอ่ะ ใทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราหน้าฟังเพลงไปชิวๆนะคะแล้วก็ได้ไอเดียบางอย่างขึ้นมานั่นก็คือ <c oughs> เราจะมาแชร์เพลงที่เราฟังๆในช่วงเดือนนี้นะคะ <c oughs> เป็น The p l ไม่ใช่ p l a ลิสประมาณนั้นเพลงที่เราชอบในเดือนนี้ของเรากันนะคะก็เริ่มที่เธอก่อนนะก็ก็บอกกันนะว่าจะเป็นแค่แบบเพล y l i s t s p แค่แบบห้าเพลงของเราสองคนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เพลงแรกที่อยากแบบมาแชร์ก็คืออันนี้ Casual ของ Johnny Jameson แล้วฟีดกับ Jeff Barnett น,นะคะด้วยนะแล้วก็เพลงต่อไปที่อยากมาแชร์ก็คือของผู้อออไอเดีย I Love You So ของ The w a l t e r s นี่เพลงนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่เพราะพอมันก็ก็ เงที่สามเอาเพลงสามเอาเพลงอะไรดีอะโอลิเวียแล้วกันนึกกำลังแมนแมสอย่าพูดอันนี้เหม, <laughs> มือนกันกำลังแมนสก็จริงจริงอ่ะจริงๆออริงพื่ชอบชอบแปลว่าอะไรฉันมากที่สุดในบ้านมีอะไรแต่ว่าแันแมสแล้วเพราะงั้นก็แฮปปี้แฮปปี้คลิจริงเมื่อกี้ก็เปิดเปด้วยป้าแต่คือมันมันเช่ามากใช่ม จริงๆรู้สึกแฮ h a p p อ e r ชอบแอปชอบ h a p p i ร์สุดของบัมที่จริงมันดีของบัมแต่นะเพลงเอ,อ้ยไม่ใช่เพลงนี้อบ,บัมนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เพลงเท่าไหร่แล้วเพลงที่สามเ<า>พลงที่สี่อ,อะไรดีอ่ะเพลงที่สี่อันนี่ละกันอ u ม get you ของเดนิลนะคะอ u ม ดีเนอะคิดว่าทุกคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะแต่แบบนั่นแหละใช่แต่ว่าประมาณนี้นะคะประมาณนี้ไม่คิดวิ่งเท่าไหร่แล้วอะ ไปยังอ่ะสี่สี่เพลงสุดท้ายสุดท้ายเพลงอะไรดีอ่ะช่วยคิดในดีให้ <c oughs> ช่วยคิดทำไมมันคือเพล y l i s สเปลเนีย่ย <c oughs> ไม่รู้อ่ะ <c oughs> คือเยอะแต่มาเรียกไม่ถูกอ่ะทุกคนอันนี้ละกัน1975 s somebody else นะคะจริงๆชอบเขาหลายเพลงเลยนะแต่ว่าเพลงนี้น่าจะเป็นแบบเพลงที่ชอบที่สุด เพลงของเพล่ก็แค่นั้นค่ะโอเคของเราขอหาแป๊บนึงพรารู้สึกว่าถ้าเพลงไทยของเพล่จะฟังแต่เพลงแบบเศร้าๆป่ะเพลงคือคือแบบรู้สึกว่าเพลงไทยมันเศร้ามันมันเศร้าแบบมันเศร้าถึงใจอะไรมันเศร้าแล้วมันเหมือนแบบเศร้าเหมือนคนเอามีดมาแทงแบบเพลงเศร้าบางทีมันจะฟังแล้วมันจะแบบไม่ได้มันแค่นองหน่วงไม่จะแบบหมดแรงเหมือนเพลงใหญ่ใหญ่จะแค่นองหนวงแบบเพลงเดียบีบดีด้วยน่าอะไรเงี้ยแต่เพลงไทยมันจะแบบ โอเคเพลงแรกนะคะของ Three Man d o l n Time Zone ุกคน <Time S 1> น่าจะ Time Zone สุดยอดมันจะช่างแบบประจวบเหมาะกับช่วงที่เรากลับไทยแล้วมันแบบ <laughs> อืมขอขึ้นสักนิดหนึ่งเอาจริงรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงแบบเพลง,งที่ดีอันนี้ <c oughs> ที่สุดของ Three Man d เลย,เย,เยใช่ไหมชอบชอบอันนี้มากเหมือนกันอขอข้าไปท่อนหกเลยได้ปะ เข้าไปเลยประมาณโอเคเพลงต่อไปของ Tilly Birds นะคะเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนเพลงเป็นโซนแห่งชาติรู้สึกว่าแบบ อ้วจริงเพลงตอนฟังแบบเขาเรียกว่าอะไรฟังรอบแรกอ่ะไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันโดนแบบไม่คือฟังรอบแรกก็ชอบนะแต่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้แบบขนาดั้นเออเหมือนไม่ฟังตอนแรกมันมันไม่นี่แต่พอฟังสมองแบบฟังไปแล้วแบบเพลงนี้แบบโหดีีนะมันโหมันแบบแล้วก็แราฟีกับพี่มิลีก็พอนะคะแล้วก็อนนี้คืออีกเพลงแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงที่สามใช่ไหมอันนี้ก็ค่อนข้างจะแบบ ชอบเหมือนกันก็คือมีปัญหาปรึกษาดาวของซีเวสเบคอนคือตอนเพลงมันออกอะ่ะไม่เคยไม่ได้ฟังเลยนนแล้วกงอยู่ฟังไมไม่ไม่นานมากแต่ว่าแบบคนไปฟังมันเป็นเพลงเศร้าเป็นเนี้เป็นเพลงเศร้ามที่แบบแ,นนแล้วก็อันนี้ไม่มีเพลงสาก้นผมเพลงนเป็นเพลงที่แบบตั้งแต่ฟังเราเปิเราชอบมากคือ too much ของ justin bieber อันนี้เป็นเพลงเราที่แบบรู้สึกว่ามันแบบโรแมนติกมากอะแล้วแบบเออความความเป็นจัสตินแล้วมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือพาชอบจัสตินอยู่แล้วไงมันก็เลยแบบมันก็เรียบดีแล้วแบบจริงจฟังตอนแรกอะฟังจากแบบมันเหมือนมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโปรเจกต์หนึ่งที่แบบเขาไปอัดไปอัดเพลงที่ที่ปารีสเห็นว่าคุณคุ้นอันนั้นน่นคือแบบดีมากเลยทุกคนเดี๋ยวแบบอ๋อที่เป็นแบบไลฟ์สดใช่ไหมก็อันนั้นอะโอ้โหคือดีมากแล้วฟังจากแล้วค่อยมาฟังเนี่ยคือแบบเนี่ยคือเนื้อมันแบบ โรแมนติกมากนะคะประมาณน,นี้กี่เพลงแล้วอะ่ะสีส่ล<ะ>แล้วป่ะแล้วก็อีกอันนึงขอขายของให้วงที่ชอบหน่อยนะคะอย,อยากขายเหมือนกันแล,<อ>แล้วได้ขอขายก่อนคือจะบอกว่าอ่าพูดถึงเพลงนี้ก่อนเพลงสุดท <laughs> ้ก็คือเพียงเธอของเซฟแพนเน็ตนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นพลงความชอบที่สุดของเซิร์ฟแพนเน็ตแต่ว่าขอขายของโดยรวมก็คือแบบเป็นอันนี้แบบส่วนตัวนะคะก็คือแบบเซฟแพนเน็ตเป็น วงไทยที่ชอบที่สูจจริงเพราะว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคพือเป็นเพลงที่รู้สึกฟังรู้สึกแบบดนตรีมันดีมากแล้วแบบภาษาที่แบบพี่ๆเขาใช้แต่งเพลงมันแบบมันมีความแบบภาษามันสวยอ่ะแบบมันใช้เขาเาใช้คําที่แบบเพลงปกติไม่ค่อยใช้ว่าแล้วแบบแล้วด้วยความที่แบบเราชอบไปคอนเสิร์ตกันใช่ไหมคะก็แบบมีโอกาสได้ไปฟังแบบไปฟังสดแบบมันสองสารอบมังก็คือแบบดีมากคือเหมือนแบบ ุกคนคิดภาพนะแรกคือเราได้ไปฟังศิลปินที่เราชอบแบบร้องเพลงสดว่าแบบบวกกับแบบการที่เขาเล่นสดแล้วแบบดนตรีมันดีมากคือแบบฟังแล้วเหมือนจะร้องไห้ขอพูดไหมมันพมากคือจริงๆอ่ะวงคือจริงๆอ่ะเราไปแบบฟังแบบเพลงสดอย่างเงี้ยมาแบบหลายครั้งมากหลายวงมากแต่แบบไม่เคยเจอวงไหนที่แบบดีเท่าแบบเซฟแพเน็ตเลยนอันนี้ไม่ได้อวยแบบขนาดนั้นนะแต่พูดล้วความปจริงแล้วแบบชอบมากเป็นแบบ กขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นวงที่แบบไปฟังสดกี่ครั้งก็คือแบบยังรู้สึกแบบประทับใจทุกรอบอ่ะใช่มันคือฟังแล้วแบบอยากร้องไห้ให้เลยอ่ะเองใหม่ทุกรอบมีอย่างที่ชอบมากเหมือนกันเวลาไปฟังสดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบไฟแสงสีป่ะแบบมันจะมีแบบไฟที่แบบบนสเตจเออใช่เอฟเฟกต์อะพวกนั้นน่ะคือชอบมากรู้สึกมันทําให้แบบเพลงยิ่งแบบไปสูดกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วแบบเสียงพวกพี่เขาแบบบีดนตรีทุกอย่างคือแบบโอ้โหแบบพี่ก็คือขอขายของว่าเป็นเพลงที่แบบ ทั้งรุ่นตีแล้วก็ภาษาที่ใช้ในการแต่คือดีมากทุกคนแบบทําแบบไม่เคยฟังวงนี้นะคือเป็นวงไทยที่แบบดีมากจริงๆแนะนําให้ทุกคนไปฟังแต่ว่าเพลงโปรดของพราก็คือเพียงเธอนะคะของเพลย์สตรีมมิ่งโปรดไอเนี่ยอะไรนะใจเอ๋ยใจอ่ะยิ่งเลงาแล้วชื่อไทยชื่ออะไรนั่นแหละเพลงนั้นไงฟังสดยิ่งแบบชอบมากใช่ขขอขายของขอขายของ น้องดีมนะคะ NCT Dream เพิ่งข้าเมื่อวันนี้สบเขาไม่สปอนเซอร์สักปีอเลเขาไม่สปอนเซอร์อะไ้ทางนั้นความชอบส่วนตัวใช่ค่ะก็น้องดีมเพิ่งเข้ามาในยี่สิบแปดที่ผ่านมานะคะก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนลองไปฟังดูเพราะอันนี้มันคือเป็นแบบบัมแรกแบบบัมอะไรบัมเต็มบัมแรกของน้องแล้วก็อันนี้เป็นแบบอีแพคเกจอันแรกแล้วก็แบบนั่นแหละทุกคนเพลงมันดีมากแล้วแบบเอ็มวีทุกอย่างคือแบบ เดี๋ยวมาเอสดิเอสสักหน่อยโอเคทำไมแล้วทำะม,แล,มแล้วนีค่ะอันนี้ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวของ <laughs> พวกเรานะคะจริงๆอยากแบบอยากเอาแบบของซอนนี่เข้าอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะยากเกินไปนิดนึงโอเค ค่ะก็ประมาณนั้นจริงๆมีอีกเพลงหนึ่งที่แบบที่แบบรู้สึกว่าชอบมากๆช่วงนี้ก็คือ18ของคาริทคือ I'm e i g h t and I'm still with my parents ใช่นั่นแหละอันนันอันแบบแต่คือจริงๆมันม,มันเก่า,ม,ม,กามันก็เก่าแล้วนะใช่ไหมมันก็หลายปีแล้วแต่ว่าแบบรู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบฟังช่วงนี้แล้วรู้สึกว่าแบบชอบมากแล้วนี่ก็คือเป็นแบบถอยละสิบเพลงใช่ไหมรวมกันสิเป็สิบเพลงจริงจริงจะเยอะกว่านั้นด้วยเพราะเราแบประมาณนั้นที่เรา ชอบฟังกันนะคะค่ะค่ะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์จะพูดยงกันพูดถ้าไมคะ <c oughs> ่ะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดอะไรกันกดกิก้งกิงก,ก,ก,กแล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราพวกเราพวกเราในคลิปต,ต่อไปด้วยนะคะค <c oughs> ่ะวันนี้เราก็ไปแล้วนะบายบาย